แตงโม เอาเม็ดออก ไปแฮะ เออเติม ทำน้ำแตงโมปั่น อันนี้แล้วก็ แตงโมปอกเปลือกเสร็จแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นๆก่อน มันจะได้ปั่นง่ายๆ
อันนี้กูอย่าง
ออกก่อนเนาะ
เกี๊ยวกุ้งทานก่อน
ผ่าน
ผ่านไปเลย
ผ่าน ผ่านอร่อย
อ๋อเพราะว่าเราใส่รสดีทีหลังไง
<laughs> เอาเม็ดออก ถ้าไม่ออกก็ไม่ได้เนาะ
มันก็ยังไงก็ไม่รู้
ที่โยบอกคือเปิดสาย
อันนี้เราทำกินเองที่บ้าน ทำแบบสบายๆ
ปั่นมันต้องใช้
แล้วก็ ใส่อะไรบ้างนะ น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมนิดนึงค่ะแต่ว่าถ้าไม่ใส่
อันนี้เราก็ใส่ สปอนเซอร์ ไม่ใช่
ไม่ใช่
น้ำเชื่อม <laughs> ใส่น้ำเชื่อมไปหน่อยนึง นี่เราใส่แต่แตงโมไปก่อน
<laughs> ไป
อ๋อ มันปั่นไม่ไปจริงๆด้วย
ใช่
เรานึกว่าแตงโมมีน้ำมันจะปั่นไปมันไม่ไปแฮะ เราเลยต้องเติมน้ำ
เราถึงต้องใส่น้ำเชื่อมไง
<laughs> อันนี้เราเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงก่อน
เรื่องของเรื่อง
แก้บอกว่าจะลูก
ปั่นได้ยัง
อืม
อ่า เห็นไหม เออ เติมน้ำไปนิดนึงก็ปั่นง่ายขึ้นเลย
ใช่เสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำแข็งไงเรียวไหมคะ
เร็วมากโอ้โห
เรียว
ใส่ก้อนขนาดนั้น <laughs> มันปั่นได้หรือ
แล้วก็
ต้องเพิ่มระดับ อันนี้แบบว่า แตงโมแบบล้วนๆ น้ำเชื่อม นิดเดียวเองเนาะน้ำเชื่อมอ่ะ อันนี้ต้องใส่เกลือไหมหรือไม่ต้อง
ไม่
ไม่ต้อง มันไม่เปรี้ยวอะเนาะ ไม่ต้องตัดเกลือ
เสร็จแล้ว
แค่นี้เสร็จแล้ว ง่ายๆเลย นี่เวลาเราทำ น้ำปั่นทานเองที่บ้าน เราก็ทำแบบง่ายๆ ได้แล้ว น้ำแตงโมปั่นของเรา แค่นี้ก็อร่อยง่ายๆ ทำทานเองที่บ้านได้แล้ว